ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับพระเอกมาจนได้ล่าสุดไทยเราก็ยึดน่านฟ้า F-16 ถล่มสองฐานที่มั่นเขมรแตกพร้อมกับกองทัพเองยื่นคำขาดฮุนเซนต้องยอมจำนนหากต้องการที่จะหยุดยิงกับไทยเราซึ่งก็ยังมีข้อมูลจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศครับที่ได้ออกมายืนยันยังไงไทยเราเนี่ยก็ชนะขาดถ้าเกิดมีการขึ้นศาลหรือว่าประชุมจากสมาคมโลกยังรวมไปถึงคอมเมนต์ของเกาหลีใต้นะครับที่ออกโรงอยากจะส่งทหารมาช่วยไทยเราเหลือเกินกับการรบในรอบนี้ที่เขมรเองไร้ซึ่งมนุษยธรรมจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่กำลังปะทะกันอย่างดุเดือดเปิดฉากยิงตั้งแต่ตีสี่ถึงตอนนี้เนี่ยเรียกว่าไทยเราเองก็สร้างความพินาศย่อยยับให้กับกองทัพแนวหน้าของเขมรได้พอสมควรเลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะครับที่ตอนนี้หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นฝั่งของไทยเราที่สามารถยึดรถถังของเขมรได้ถึงหกคันรวดรวมไปถึงยังมีการทำลายล้าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรเองที่ใช้ยิงพลเรือนของไทยเราเนี่ยมากไปถึง สามสี่ คันกันเลยทีเดียวตอนนี้เรียกว่าเป้าหมายที่เราโจมตีมันเข้าทางไทยเราหมดนะครับและล่าสุดสถานการณ์ของกองทัพไทยเราครับก็ยื่นคำขาดให้ฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตลูกชายของเขานั้นหากต้องการหยุดยิงก็ต้องหยุดกระหายอยากได้พื้นที่ของไทยพร้อมกับต้องถอนเรื่องศาลโลกมาสู้กันที่โต๊ะเจรจาเท่านั้นเรียกว่าทหารไทยเราเองก็มีการยื่นคำขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ว่าเขมรจะสู้ต่อไหมเพราะถึงแม้จะมาประชิดแนวชายแดนไทยเราได้เนี่ยก็ไม่สามารถฝ่าวงล้อมแนวกำแพงของไทยเรานะครับที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบทั้งรถถังสกอร์เปียนรวมไปถึงปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ ที่เราใช้ทำลายเขมรเมื่อเช้านี้ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับในวันที่สองของการปะทะแนวชายแดนเนี่ยเปิดฉากยิงตั้งแต่ตีสี่และขณะนี้กลยุทธ์ของฝั่งเขมรเองก็ใช้กำลังทหารราบเนี่ยเข้ามาประชิดกำลังฝ่ายเราเพื่อป้องกันฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับฝ่ายตรงข้ามมีการใช้รถถังและก็อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลโจมตีขอบหน้าพื้นที่การรบพื้นที่ส่วนหลังซึ่งยังมีความพยายามโจมตีในพื้นที่ซัมแตช่องตาเท่าและก็ปราสาทตาเมือนรวมไปถึงพื้นที่ช่องบกโดยเป็นการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ส่วนพื้นที่ช่องอานม้านะครับตอนนี้ก็มีการปรับกำลังเข้าควบคุมตามเส้นแดนพื้นที่ซัมแต่ซึ่งฝ่ายเขมรเองมีการรวมกำลังทหารราบกับรถถังตีตอบโต้เพื่อยึดพื้นที่คืนซึ่งเราสามารถยึดพื้นที่ซัมแต่ได้แล้วนะครับรวมไปถึงพื้นที่ช่องตาเท่าเนี่ยและก็พื้นที่เขาพระวิหารไทยเราเองก็มีการ ตรึงกำลังแน่นบริเวณวัดแก้วส่วนในพื้นที่ของภูมะเขือครับฝ่ายไทยเราเข้าตีฝ่ายเขมรเนี่ยจนช้ำไปหลายดอกเหมือนกันยังมีพื้นที่ช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่ทั้งเขมรและก็ไทยนั้นใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีกันไปมาและยังมีพื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับเขมรเองก็เติมกำลังขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะแต่ฝ่ายเรามีการปรับแผนต่อเนื่องกันเลยกับพื้นที่ปราสาทตามเมืองทมครับซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยที่ฝ่ายเราวางกำลังถึงแม้ว่าเขมรนั้นจะพยายามเข้าตีมาก็ตามก็เรียกว่าทั้งช่องบกพระวิหารรวมถึงปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมถือว่าเดือดมากๆกับการปะทะวันที่สองซึ่งตอนนี้การใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรเองครับเพลาลงมากแล้วเพราะปืนใหญ่ของไทยเรานั้นก็มีการระดมยิงถล่มตรงช่องบกเนินโนเนมที่ด่านเขมรจะเข้ามายึดครับแต่ด่านไทยเราก็ปกป้องพื้นที่และใช้รถถังสกอร์เปียนอัดยับอย่างต่อเนื่องตรงภูมะเขือไล่ด่านเขมรออกไปได้สำเร็จตรงภูมะเขือครับไล่ด่านตรงภูมะเขือครับไล่ด่านตรงภูมะเขือครับไล่ทหารเขมรออกไปและที่สำคัญไปกว่านั้นครับล่าสุดทัพฟ้าได้มีการส่งเครื่องบิน F สิบหก ทิ้งไข่ใส่ฐานที่มั่นภูมะเขือและก็โกมุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหอยากบุกไทยเรานักใช่ไหมครับซึ่งพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเหมือนเขมรเขาต้องการเป็นอย่างมากถ้าเกิดยึดได้เขาจะสร้างความได้เปรียบในแนวรบทันทีแต่ไทยเรามีอาวุธหลากหลายก็เป็นการส่งเครื่องบิน F สิบหก ครับขัดขวางทางอากาศในพื้นที่ยุทธในพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์บริเวณสองละลอกตรงภูมะเขือและแนวหลังเขาพระวิหารศรีสะเกษเพื่อที่จะตัดกำลังในการยิงปืนใหญ่หรือว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เขมรนั้นยิงใส่ประชาชนชาวไทยซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันเล็งไม่ได้มันจะเล็งแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตั้งเอียงแบบไหนมันจะยิงไปแบบนั้นเลยระยะการยิงเนี่ยก็ประมาณสามสิบกิโลเมตรซึ่งส่วนใหญ่เขมรเขาก็ยิงทำลายความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนไทยเรานะครับเรียกว่าแทบจะไม่ได้มีเป้าหมายใส่ทหารไทยนะแต่ว่ามีเป้าหมายเพื่อที่จะแต่ว่ามีเป้าหมายแต่ว่ามีเป้าหมายในส่วนของการสร้างความเสียหายมากกว่าก็เลยเป็นเหตุผลให้กองทัพบกไทยเราครับส่ง F สิบหก ตัดกำลังในการยิงปืนใหญ่ก่อนที่จะบินกลับฐานด้วยความปลอดภัยและก็ความระมัดระวังถึงแม้ว่ากัมพูชาเองจะเอาจรวดต่อสู้อากาศยานจ้องโจมตีที่เพิ่งได้รับมาจากจีนเข้ามาใช้ในสนามรบรอบนี้ด้วยแต่ก็มีรายงานออกมานะครับว่าวันนี้ทหารอากาศเนี่ยส่ง F สิบหก ไปทั้งหมดสี่เครื่องด้วยกันบินปฏิบัติการขัดขวางทางอากาศซึ่งผลการปฏิบัติการก็ตรงเป้าหมายนะครับโดยปฏิบัติการของเราเนี่ยก็ตามหลักนิยมทางอากาศเลยที่เป็นการโจมตีเป้าหมายของข้าศึกที่อยู่นอกระยะการปะทะของกำลังภาคพื้นของตัวเองหรือว่าเกินระยะยิงปืนใหญ่แต่ยังอยู่ในเขตยุทธบริเวณที่ปะทะกันอยู่นะครับเพื่อที่จะชะลอหรือว่าขัดขวางรวมไปถึงทำลายขีดความสามารถของเขมรก่อนที่จะเข้าสู่สมรภูมิในการรบก็เรียกว่าทหารกัมพูชาตอนนั้นตกใจสุดขีดจากเสียงการโจมตีด้วย F สิบหก ของเรารวมถึงปืนใหญ่จากฝ่ายไทยนะครับก็รีบคว้าพระเครื่องเนี่ยมาอมพร้อมกับท่องคาถาเพื่อที่จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครอง โดยมีรายงานล่าสุดตอนนี้แบบไม่เป็นทางการนะซึ่งก็เป็นรายงานมาจากที่บอกว่าทหารเขมรเองดับไปทั้งหมดเนี่ยสองร้อยกว่านายอันนี้ถือว่ายังไม่มีความชัดเจนหรือว่าไม่เป็นทางการนะครับแต่เป็นเรื่องของรบพิเศษเดี๋ยวผมก็แต่เป็นเรื่องของวงในจากรบพิเศษที่เขาเอามาเล่าสู่กันฟังโดยพอมาย้อนดูภาพรวมที่เราโจมตีไปครับทั้ง F สิบหก ทั้งปืนใหญ่และตอนนี้เขมรเนี่ยก็ดับไปแล้วยี่สิบสี่บวกบวกโดยเฉพาะในช่องปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนที่เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะครับมีการเข้าปะทะกันหลายต่อหลายครั้งแต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีการถกเถียงกันทั้งสองฝ่ายทั้งเขมรและก็ไทยว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนกันแน่ส่วนไทยเราเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นเขมรที่มายิงเราก่อนแต่ว่าทำไขสือทำแบบไม่รู้เรื่องซึ่งล่าสุดมีนักวิเคราะห์ดาวเทียมจากออสเตรเลียครับก็พบหลักฐานความขัดแย้งว่าเป็นฝ่ายของกัมพูชานั้นเริ่มยิงไทยเราก่อนโอ้โหนี่จะเป็นหลักฐานสำคัญเลยครับที่ทำให้ไทยเราเป็นฝ่ายถูกในเวทีโลกและก็ได้รับการยอมรับจากเวทีโลกซึ่งล่าสุดครับคุณนาธานรูเซอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมของสถาบันออสเตรเลียหรือว่า เอ เอส พี ไอ นั้นเขาก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับและก็บอกว่าเขาได้มีการนั่งไล่ดูข้อมูลแล้วนะจากสถานการณ์ที่ถูกยกระดับส่วนใหญ่น่าจะเริ่มต้นมาจากฝั่งกัมพูชาโดยด่านของกัมพูชาเองได้เสริมกำลังในหลายพื้นที่ก่อนที่จะปะทะกันซึ่งยังไม่ใช่รอบนี้เพียงเท่านั้นนะครับยังหมายถึงหลายต่อหลายรอบที่ฝั่งของกัมพูชาเองเร่งส่งทรัพยากรทางยุทธศาสตร์เพิ่มเติมนาทีหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ลงรอยกันโดยเขาเองก็มีการแนบแผนที่ที่จะแสดงถึงความหนาแน่นของกิจกรรมทางทหารของกัมพูชาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมมาด้วยโดยนักวิเคราะห์คนนี้เนี่ยก็เคยทำข่าวสงครามหลายจุดทั้งยูเครนพม่าส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยครับที่ผ่านมาก็มีสื่อใหญ่นำข้อมูลของเขานั้นไปใช้หลายต่อหลายครั้งบ่อยครั้งด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เข้าข้างไทยเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เขมรน่าจะแก้ตัวไม่ตกยังกล้าที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยเข้าเวที ยู เอ็น เข้าประชุมสมาคมโลกพร้อมกับยังฟ้องแบบไม่มีหลักการนะครับแล้วก็ไม่อายด้วยนะทั้งที่มีการยั่วยุไทยเรารวมถึงเปิดไทยเราก่อนแต่กลับกลายเป็นว่าได้ปูดกลับมาซะงั้นซึ่งตอนนี้ชาวกัมพูชาในประเทศไทยเองครับก็ทะลักแห่กลับบ้านที่จุดผ่านแดนบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีเกือบ สามพัน คนที่ทยอยกลับบ้านไปก็เรียกว่าต้องรีบกลับถ้าเกิดไม่รีบกลับเนี่ยมันจะเป็นอันตรายถึงแม้ว่าเราเองก็จะมีการรณรงค์ไม่ให้ทำร้ายชาวเขมรที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ชาวไทยหลายคนก็เหมือนจะอดใจไม่ไหวเหมือนกันนะครับโดยก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ต้องอัปเดตกันเลยเกี่ยวกับกองทัพบกของเราครับที่ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของเขมรเองที่บอกว่าไทยของเราเนี่ยใช้ F สิบหก โจมตีพลเรือนกัมพูชา ซึ่งก็ดูออกว่าหวังผลในเวทีโลก กองทัพบกของไทยเราก็ได้ออกมาชี้ว่าปฏิบัติการทางทหารนั้นจำกัดวงแค่เป้าหมายภัยคุกคามทางทหารครับพร้อมกับแฉว่าพบข้อมูลกัมพูชาเนี่ยตั้งปืนใหญ่ใกล้ชุมชนหวังที่จะใช้พลเรือนเป็นโล่กำบังและก็ลั่นแบบเจ็บๆว่าอาวุธไทยนั้นมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกัมพูชาที่ขาดความแม่นยำยิงคนที่ไม่เกี่ยวข้องนี่นะครับเจ็บจี๊ดสำหรับเขมรส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาตามต่อกับคอมเมนต์ชาวเอเชียกันบ้างที่ล่าสุดตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเกาหลีครับเข้าข้างไทยเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามออกมารุมประนามเขมรว่าคุณเนี่ยล้ำเส้นและก็ผิดหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานเกินไปเกาหลีตอนนี้ฉุนมากแทบจะอยากส่งทหารมาช่วยไทยเรารบตามแนวชายแดนทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกก่อนนะเขาบอกว่าไม่ว่าเหตุผลใดๆการโจมตีพลเรือนของเขมรนั้นถือว่าล้ำเส้นและก็ผิดหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานมากๆแม้ว่าฉันเองจะไม่เห็นด้วยกับสงครามแต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกัมพูชาเริ่มยิงใส่ประชาชนไทยก่อนจริงๆผมก็เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงต้องลุกขึ้นมาตอบโต้เมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่ามีรายงานว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนและไทยก็เพิ่งตอบโต้จากภายหลังนี่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากเพราะเขายิงใส่พลเรือนชาวไทยซึ่งผมขอประกาศชัดเจนว่าผมอยู่ข้างประเทศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วก็ขนลุกครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่ากัมพูชายิงจรวดใส่บ้านของประชาชนคนไทยแถมยังไม่ละเว้นแม้แต่โรงพยาบาลและก็โรงเรียนอีก